สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผม เมนูครับ อีกเมนูหนึ่งครับผม หน่อไม้ครับผม แจ่วครับ แจ่ว แล้วก็ทอดไข่ครับผม มื้อนี้บ่ต้องอิหยังมากมายครับ กินข้าวแลงนำกันครับผม ข้าวเหนียวครับผม ถุงบักใหญ่ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ สุริยูกินเที่ยวเล่น พิมพ์ภาษาไทยก็เจอเลยครับผม จะเจอคลิปของผมทุกคลิปเลยนะครับผม แต่มื้อนี้อาหารอีสานครับพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้สด หน่อไม้ไร่ กับแจ่ว กับทอดไข่ครับผม หามากับมือครับผม มื้อเที่ยงนี่ครับ ทอดไข่ จ้ำแจ่ว แจ่วก็นัวครับพี่น้องเอ้ย ข้าวผสมชื่อข้าวเหนียวครับพี่น้อง ติดฮอดมือ โอ้ หน่อไม้หวานครับพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไร่ครับหวานดีใครเข้ามาดูแล้วฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม มื้อนี้มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้อง ข้าวคำบักใหญ่ จ้ำแจ่ว ทอดไข่ หน่อไม้ตามพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็กินคนเดียวตามเคยพี่น้อง อยู่ห้องคนเดียว กินข้าวคนเดียวพี่น้องเอ้ย หน่อไม้บ่ขมครับผม หวานดีครับผม ข้าวพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวก็บ่เบิด แจ่วก็นัวดีพี่น้องเอ้ย ครับ ไข่ อืม แซ่บบ่แซ่บก็ฟังเสียงยำโลดพี่น้องเอ้ย จวบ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 อยู่ กินข้าวแบบบ้านบ้านของเราเนี่ย บ่ต้องมีอิหยังมากมายพี่น้องเอ้ย กินโลดครับ กินจั่งใดให้มันแซ่บ กินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย อืม เขาบอกว่า คันสิกินหน่อไม้ให้มันแซ่บแซ่บน่ะ ต้องกินหางมันว่าซั้นครับผม อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ใครดูช่องผมแล้วฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม มีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับผม หม่องมันแซ่บพี่น้องเอ้ยหางหน่อไม้ไล่ อืม ข้าวเหนียว กินจั่งใดก็บ่เบิด โอ้ แซ่บหลายจนขี้มูกย้อยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ทอดไข่ก็ได้เอ้า เดี๋ยวมันสิบ่เบิด นำมัน อืม อืม คักเติบอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อาหารถูกปากหลายหลายครับผม เข้ามาดูแล้วอย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ช่อง YouTube สุริยูโสดนันเกินโอ้สุริยูกินทุเรียนนะครับผม ถ้าเป็น Facebook ก็สุริยูโสดนันเกินนะครับผม ภาษาไทยครับผม อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ย หางหน่อไม้ครับผม น้ำจนแปลกปาก อ่ะ คำนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็ฟังเสียงยำพี่น้องเอ้ย จั่ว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  เหงื่อแตกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะครับผม เข้ามาดูแล้ว ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ช่องสุริยูกินเที่ยวเล่นพิมพ์ภาษาไทยเลยครับเด้อ ฝากช่องผมนำนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับผม ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ